สามารถปาได้ไม่จำกัดเลยค่ะ อย่างนี้ได้เลย ไม่เป็นไรเต็มที่เลย
ทำไมจะต้องเลือกอะไรที่มีปัญหาตลอดเลยคะ ก็ใช้เลยคือการสีจะหมด ถ้าเขายังไม่ไล่ก็ยังไม่ออก คำว่าเสร็จแล้วไม่มีอยู่จริงคำว่าแอปคุบแล้วก็เช่นกัน เสร็จแล้วเสร็จแล้วของจริงเขาสีหมดแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ANISAN Channel วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Fickle Lifestyle นะคะ มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเยอะแยะเลย และวันนี้นะคะ เพลงจะมาเวิร์กช็อปเรื่อง splash สีค่ะ นี่เลยจะเป็นห้อง Splash Room นะคะ ผลงานของเราจะเป็นยังไงกันติดตามเข้าไปชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเพลงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีสำหรับคลิปนี้
ตื่นสายต้องรีบไปทำงาน รถก็ติดจะหาอะไรทานก็ไม่ทัน นี่เลยทางเลือกใหม่ Nautilus X10 โอ๊ตและ multigrain Red Salmon ลดโซเดียม 50% จากสูตรปกติ ช่วยดูแลระบบประสาทและสมอง เมนูมื้อสุขภาพในรูปแบบ oatmeal ผสม multigrain มีสารอาหารจากธรรมชาติ ที่ดีต่อสุขภาพถึง 2 ชนิด ทั้งโอ๊ตและเนื้อ Red Salmon แท้ๆจาก阿拉สก้า รวมถึง multigrain จากข้าวหอมมะลิ ข้าวกล้อง และโฮลวีต เติมน้ำร้อนก็พร้อมทาน จาก Nautilus ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารคุณภาพ
อย่างแรกค่ะก็คือเป็นแปรงปกติเราจะทาแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันธรรมดาเกินเราจะต้อง splash เลยค่ะห้องนี้แต่ว่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่าเราใส่ชุดแล้วใช่ก็ splash ไปเลยค่ะ นี่ก็เราสามารถดูดขึ้นมาแล้วก็ ก็ได้หรือว่าเราจะ อย่างนี้ก็ได้ ค่ะอันนี้เป็น sponge ค่ะอันนี้เราจะสามารถสร้าง texture ให้เขาได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเขากำลังจัดแล้วก็สามารถทำอย่างนี้ได้ ที่ปาดเค้กค่ะอันนี้เราก็สามารถแบบ ได้ อันนี้เป็นซิกแซกค่ะอันนี้ก็สามารถสร้างลวดลายได้ค่ะเนี่ยค่ะก็จะมีทั้งซี่เล็กแล้วก็ซี่ใหญ่แบบนี้เลย อันนี้ค่ะเป็น rolling ถ้าสมมติว่าใครอยากจะเปลี่ยนสีพื้นหลังให้เป็นสีอื่นก็ อย่างนี้ได้เลยก็คือไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือจะเป็น big bomb อันนี้ค่ะสามารถปาได้ไม่จำกัดเลยค่ะ อย่างนี้ได้เลยเต็มที่เลยค่ะห้องนี้ไม่ต้องกลัวเลอะเลยถ้ากลัวเลอะจะไม่สนุกแล้วก็เริ่มเล่นได้เลยค่ะห้อง นี้จะมีเวลาทั้งหมด1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแค่สีธรรมดา
อุปกรณ์ กันฝน
ใช่
ไม่ใช่
ซึ่งไม่น่าจะโดนฝน
ก็ออกมานี่ไงที่เป็นนีออนอยู่ถ่ายไว้
อ๋ออันนี้ติดไฟเป็นไฟ black light
เปิดไว้เลยค่ะ
ทำไมฉัน
เปิดไว้เลย
ทำไมฉันต้องเลือกอะไร
นี่เลย เต็มที่เลย
ทำไมฉันต้องเลือกอะไรที่มีปัญหาตลอดเลยคะ
เป็นปกติของห้องนี้
โอเค
ดีแล้วค่ะที่มีปัญหาเดี๋ยวหนูไม่มีอะไรทำ
เย้ และแล้วนะคะเราก็เลือกสีมาแล้วนะคะเขาจะให้เราเลือกตามใจเราเลยนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะต่างๆที่น้องได้อธิบายไปนะคะเพลงจะเริ่มลงสีเลยไปดูกัน
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วหรือยังครับ
ตามอารมณ์อ่ะ ถ้าเขายังไม่ไล่ก็ยังไม่ออก ก็ใช้เลยคือการสีจะหมด
เดี๋ยวกลับมาดูใหม่
<laughs>
1 hour later.
เสร็จแล้ว หมดทุกสีใช้สีอย่างคุ้มค่า คำว่าเสร็จแล้วไม่มีอยู่จริงคำว่าแอปคุปแล้วก็เช่นกัน อันนี้ไม่ได้แค้นอะไรเนาะ ใช้ครบทุกสี
หมดแล้วเนี่ย
เซฟสีต่างๆ เสร็จแล้วของจริงเขาสีหมดแล้ว
ไหนลองตั้งชื่อภาพนี้ภาพนี้มีชื่อว่า
emotion
ตรงๆเลย
yes เราจะทำให้มันยุ่งยากทำไมล่ะก็ตั้งชื่อให้มันเป็นตรงๆไปนั่นแหละ
รูปเนี่ยเขาจะให้เรามารับอีกทีหนึ่งหรือส่งแรปไปให้เพราะว่ามันจะมีชื่อเราอยู่ข้างหลัง
เอาเหรอ โอเคงั้นเราไปเวิร์กช็อปอื่นได้ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าอันนั้นจะเหมาะกับเราหรือเปล่าแต่เราก็ไปดูแล้วกัน ถ้ามันเหมาะกับเราเราก็ go พอเรา splash เสร็จนะคะก็มีความเหนื่อยนิดนึงแล้วก็ไปแวะดื่มกาแฟนะคะที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยนะคะแล้วก็มีขนมบริการด้วยก็คือเราสามารถมาคาเฟ่เฉยๆก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเพลงจะพาไปดูเวิร์กช็อปอื่นๆกันว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้างตามกันไปเลย
ถ้าสมมติโฟมก็จะใช้เวลา 4 ชั่วโมงค่ะ
อ่ะ อันนี้นะคะห้องที่เรามาเยี่ยมเยียนนะคะ ก็คือห้องทำโคมไฟ ซึ่งโคมไฟเนี่ยก็จะมีหลากหลายแบบมีทั้งแบบที่เป็นแบบปักเหมือนที่ทำพรมเนาะแล้วก็เป็นแบบ ขน fur หลากหลายสี
คอนเฟอร์แบบที่เคนใส่อะ
ไหน เครื่องในการยิงนะคะ ก็จะเป็นเครื่องแบบนี้เนี่ยแล้วก็จะปัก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 เข้าไป นะคะ อันห้องนี้จะเป็นห้องทำ โคมไฟ เฮ้ยน่ารักอะแต่ไม่ได้ทำได้ อยากได้กระเป๋า
นี่คือทำกระเป๋าเหรอ
อยากได้กระเป๋าเท่าไหร่นะ 3,500 คือกระเป๋ามันใช้งานได้จริงไง นึกออกปะ ให้เราแบบน่าจะแบบเลือกกลิ่นเอง เป็นห้องอโรมามีแบบก้าน อันนี้เขาก็จะมีขายเหมือนกัน Candy Crush 90 กรัม 390 บาท ก็วานิลา อันนี้ที่เราเลือกก็คือเป็น Tea Tree ผ่อนคลาย แล้วก็ กลิ่นข้าว มีกลิ่นข้าวเหนียวด้วยนะ เข้าจริง เหมือนน้ำนมข้าวที่เวลาเราไปขัดตัว เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะกำลังหาอะไรสนุกๆนะคะ เป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นคู่รักเพื่อนหรือว่าครอบครัวนะคะ เพลงขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ Fickle Lifestyle นะคะ ร้านนะคะตั้งอยู่ที่ซอยรัชดา 14 นะคะ เปิด 10 โมงเป็นต้นไปนะคะ ติดตามรายละเอียดที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม ANISAN Channel ด้วยนะคะ รอชมคลิปต่อไปกันได้เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย